สวัสดียามเช้าๆเด้อค่ะเด้อจ้าเจอกันอีกเนาะมื้อนี้ค่ะ กับยายจิ๋วจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งพี่น้อง นี่หยังนี่พี่น้องผักอีตู่นะคะ นี่พี่น้อง ยายจิ๋วกะ ลักปลูกไว้ก่อนไปดำนาพี่น้องตอนนี้กำลังงามเนาะ บางกระถางกับบ่ทันได้ขยายพี่น้อง เพราะว่าอยากดำนาอยู่เนาะ อาสิพามาเบิ่งเด้อมาเนี่ยทางนี้พี่น้อง อ่างทางนี้ ยายจิ๋วก็อันนี้เป็นรุ่นเดียวกันที่เมื่อกี้ที่พาชมเนาะค่ะเนาะ ซองหนึ่งพี่น้องซองละ10 บาทนี่พี่น้องยายจิ๋วปลูก อันนี้เป็นยายจิ๋ว แยกออกมาเนาะแยกออกมา มาบ่งเนาะคือมาปลูกเทละต้นละต้นนะคะหลังจากที่เฮาเพาะเบี้ยมันแล้วเนาะอันนี้ซองแรกเนาะพี่น้องก็เกิดดีดีเด้พี่น้องเอามาอีกมาเบิ่งอีกอันนึงบัดนี้อันนี้ซองที่สอง พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งยี่ห้อมันก่อนเด้อบัดนี้เด้อว่ายายจิ๋วใส่ยี่ห้อใดนี่พี่น้อง ยี่ห้อนี่ โอ้ เขาทาพี่น้อง ยายจิ๋วบ่นึกว่าสิ มันสิออกดีปานนี้เนาะพี่น้องเพราะว่า อันแบบแปลงยายจิ๋วบ่ได้หว่านพี่น้องยายจิ๋วมีปัญหาเรื่องบ่มีเวลาที่สิเบิ่งหญ้าสิเอาหญ้าเนาะยายจิ๋วก็เลยปลูกนำท่อพี่น้อง ปลูกใส่ท่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดู ปลูกแต่ละปีกับยายจิ๋วกับ เวลาฝนลงหน้าฝนนี่ยายจิ๋วสิปลูกขายเนาะพี่น้องเนาะ ซอง10 บาทนี่ก็ถ้าเฮาขายนี่ขายเบี้ยมันนี่พี่น้องขายเบี้ยมันขายเบี้ยมันจ้ะขายเบี้ยให้เพิ่นเอาไปปลูกต่อเนาะ มันสิได้อยู่ประมาณ200พี่น้อง อันนี้ มันอังกันโพดพี่น้อง อัน ที่จริงแล้วมันสิได้อีกบ่อหนึ่งเด้10 บาทพี่น้องยายจิ๋วก็เลยห้อยในมันหมดเลยบ่คิดว่ามันสิเกิดดีปานนี้เนาะ อัน มื้อนี้ก็มันครึ้มเนาะพี่น้องเนาะ มันครึ้มสิเบิ่งให้เบิ่งจ้ะนี่ เห็นบ่ฟ้ามันครึ้มตื่นมาเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกอย่างแห้งเลยบัดนี้ก็เป็น อากาศเหมาะที่สิมาถอนต้นผักอีตู่ต้นแมงลักนี่ไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ยายจิ๋วสิเฮ็ดจั่งซี้ซุปีเนาะ อันถ้าอากาศบ่ครึ้มนี่เฮามาถอนนี่บ่ได้พี่น้องเขาเจ้าไปปลูกก็มันก็บ่ติดเนาะ ยายจิ๋วก็สิเฮ็ดถุงละ10 บาทพี่น้อง10 บาท10 บาทนี่ก็ประมาณ อันนี้มันก็ไล่ไปตั้งแต่เบี้ยน้อยเนาะอันนี้พอดีกำลังพอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ยายจิ๋วก็สิเอาขี้ดินขึ้นมาพร้อมเด้พี่น้อง ปกติเขาเจ้าสิพากันขายเบี้ยละบาทละพี่น้อง แต่ว่ายายจิ๋วสิให้หลายก็10 เบี้ยอยู่พี่น้อง15ฮอด20เดี๋ยว ยายจิ๋วก็สิโกยใส่กะละมังเนาะ แล้วก็สิไปเอาใส่ถุงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเห็นว่ามันถี่เกินไปนะพี่น้องเห็นบ่มันเฮ็ดให้มันเป็นต้นน้อยเนาะ เราก็ต้องถอนออกพี่น้อง เนี่ยถอนออก ถอนให้มันห่างเนาะพี่น้องเนาะแล้วบัดนี้เหลืออันที่หลังมันก็สิค่อยใหญ่ขึ้นแล้วเราจะขายเป็น เว้นๆนะพี่น้องเว้นระยะแต่ว่าอาศัย เบิ่งอากาศนำเด้พี่น้องร้อนๆนี่เราสิมาถอนบ่ได้พี่น้องเพิ่นก็ไปปลูกบ่ติดคือกันเพิ่นก็บ่ซื้อเราคือกันนะเอาเว้าง่ายๆเนาะ เป็นคือจั่งบรรยากาศที่ชวนปลูกอะ บรรยากาศที่มันบ่มีแดดที่คิดว่าปลูกแล้วมันติดเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกแล้วมันติดเขาเจ้าจั่งค่อยสิซื้อเราจ้ะ ยายจิ๋วก็เฮ็ดขายพี่น้อง พอได้ซื้อปลาทูเนาะ พอได้ซื้อปลาทูพี่น้องพอสิรวยดอกค่ะพู้นน่ะ อุ้ยเพื่อนๆเบิ่งดู ยายจิ๋วหว่านหลายๆบ่นึกว่าสิเกิดดีปานนี้ เนี่ยหว่านใส่ท่อพี่น้อง เวลาเอาให้เขาเจ้าก็ เอาใส่ถุงพี่น้องแล้วก็ เอาน้ำใส่ไปนำเอาขี้ดินใส่ไปนำเด้พี่น้อง เราก็ไปตั้งไว้หน้าบ้านพี่น้องบัดนี้เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ซื้อ เพราะว่าบางคนนี่เขาเจ้าสิมีปัญหาเรื่อง เพาะเมล็ดมันบ่ขึ้นเขาเจ้าว่าบางคนเขาเจ้าว่าบ่ขึ้นพี่น้องเขาเจ้าก็สิบ่ซื้อแบบซองเนาะเขาเจ้าสิซื้อแบบเพาะแบบนี้ล่ะ อัน ยายจิ๋วมาเพาะจั่งซี้เนาะเป็นหยังมันคืองามปานนี้ ยายจิ๋วบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีพี่น้อง ไอ้ดินในกระถางนี่มันสิเป็น ดินล้วนผสมขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปีกายที่ยายจิ๋วเฮ็ดนี่ยายจิ๋วก็เฮ็ดสูตรนี่ล่ะ ผักอีตู่นี่สิมัก ดินผสมขี้งัวพี่น้องแล้วฝนตกถูกฝนตกเร่งๆเร่งๆเร่งๆนี่เขาสิงามแบบนี้พี่น้อง แบบนี้ล่ะจ้ะนี่เขาสิงาม10 บาทได้ค่ะนี่ได้สองกระถางพุ่นแหม ทั้งกินทั้งขายล่ะพี่น้อง เนี่ยเวลาเขาถอนออกต้นน้อยมันก็สิค่อยใหญ่ขึ้นมาเบิ่งดูพี่น้อง เสียดายหลาย เสียดายจงไว้จักหน่อยเนาะหากระถางเปล่าๆหว่านเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย บ่คิดว่าสิเกิดดีปานนี้ นี่จ้าเอา เดี๋ยวสิเอาจักเต็มกะละมังจักหน่อยเนาะมื้อนี้ส่งบ่แดดพี่น้อง ส่งบ่แดดให้เขาเจ้าไปขยายเอา ต้นน้อยหลายมันก็บ่ติดไปเวลาไปปลูกมันก็เปื่อยพี่น้องโอ้ สะออนสะออนพี่น้อง กับ สองบ่อจั่งซี้ก็ ยายจิ๋วก็สิถอนอยู่ประมาณ4-5เทื่อพี่น้อง 4-5เทื่อนี่ก็เอาเทื่อละ30-40 บาทนี่ล่ะ40 บาท30-40 บาทเพราะว่าเราสิขายหลายกว่านี้บ่ได้เพราะว่าการเอาไปปลูกนี่บางคนเพิ่นก็บ่ปลูกเนาะพี่น้องเนาะบางคนนี่แต่ว่าส่วนมากสิ ผู้เฒ่านี่เพิ่นสิมักปลูกเนาะจ้ะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ซื้อปลูกไว้ อันกินเนาะผักอีตู่เรานี่ขาดครัวบ่ได้จ้า เอาบัดนี้ยายจิ๋วสิเอาไปแพ็คถุงเนาะค่ะเนาะบัดนี้ แต่ว่าถ้าได้เบี้ยต้นส่ำนี่สิงามพี่น้องนี่สิติด นี่สิติดง่าย คือว่าเพิ่นเอาไปปลูกมันก็จะรอดเนาะพี่น้องเนาะอันบ่อนี่ยายจิ๋วเด็ดกินแล้วเนาะ เตรียมอุปกรณ์มาแล้วจ้าบาดนี้มีขี้ดินเนาะแล้วก็น้ำพี่น้อง จ้าอันที่เก็บมานี่สิได้ประมาณ3ถุงเนาะพี่น้องเนาะ อัน ยายจิ๋วนับเบิ่งแล้วเนาะ ยายจิ๋วสิให้เพิ่นประมาณ30กว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้นมันก็ ยังน้อยอยู่ต้นใหญ่ต้นน้อยเนาะ นี่ค่ะให้เพิ่นได้หลายไปโลดเนาะถ้าต้นใหญ่กว่านี้จังค่อยลดลงมาเนาะค่ะเนาะจังค่อยลดต้นลงมาเนาะ ถุง10บาทพี่น้องยายจิ๋วก็เฮ็ดถุง10บาทเนาะค่ะเนาะ จ้ะใส่ถุง ใส่ถุงแล้วเอาขี้ดินใส่พี่น้อง ตักน้ำใส่เลยบาดนี้ น้องสิได้อยู่3ถุงเนาะค่ะเพื่อน ถุงละ10บาทจ้า เอาบัดนี้จ้ากันนี้ก็แพ็คถุงสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เป็นอันว่าได้3ถุงพี่น้องได้3ถุงแล้วก็ เราก็มาวางแนบกันไว้จังซี่เนาะพี่น้อง วางแนบกันไว้เนาะพี่น้องผู้ใดกายไปกายมาก็ เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิมาซื้อเนาะค่ะเนาะ อัน ถ้าสมมุติว่ามันหมดจังซี่เนาะมันหมดเร็วจังซี่เราก็ไปเก็บมาใหม่ค่ะอยู่หลังบ้านเนาะเพราะว่ามันเก็บบ่ได้ยากเนาะมันบ่ได้เก็บยากเนาะค่ะเนาะก็ไปเก็บมาแล้วก็เอามาเฮ็ดเลยค่ะ ไปหย่อนออกเนาะ เอาเมจิกมาเขียนจักหน่อยพี่น้องให้เพิ่นรู้ราคาเนาะเพิ่นสิบ่ได้ถามกันยากเนาะค่ะเนาะ จ้าเอามื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ มา พาเพื่อนมาชมการขายเนาะค่ะเนาะการขายผักอีตู่เป็นเบี้ยเนาะค่ะเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชมค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า